กษัตริย์นำกองทัพอัศวินชั้นยอดออกไปตามล่ามังกรร้าย แต่เมื่อพวกเขามาถึงรังของมังกร มังกรเพียงพ่นลมหายใจเดียวก็เผาอัศวินส่วนใหญ่จนตายกษัตริย์ยังไม่ทันได้เห็นเงาของมังกรเลยด้วยซ้ำเหล่าทหารทั้งหมดก็สละชีพกันจนหมดสิ้นสุดท้ายกษัตริย์จึงต้องวางอาวุธและคุกเข่าขอยอมจำนนต่อมังกร หลายร้อยปีต่อมาในดินแดนทุนกันดารทางตอนเหนือเมืองแห่งหนึ่งกลับต้อนรับแขกผู้มาเยือนแปลกประหลาดอาณาจักรอาเรียได้ส่งคนมาขอแต่งงานกับลูกสาวคนโตของเจ้าเมืองเพื่อแลกกับเสบียงอาหารที่จะช่วยให้ชาวเมืองมีชีวิตรอดต่อไปพ่อจึงจำใจต้องยอมรับการแต่งงานครั้งนี้ เมื่อเรือกำลังเข้าใกล้อาณาจักรอาเรียกลับล่องเข้าสู่หมอกหนาในระยะไกลปรากฏเงาร่างของมังกรที่ใหญ่โตลางๆนี่คือทางเข้าของอาณาจักรลึกลับไม่นานพวกเขาก็ได้เห็นความมั่งคั่งของแผ่นดินแห่งนี้รวมถึงพระราชวังที่หรูหราเหลือเกิน เอลอดีบุตรสาวคนโตของเจ้าเมืองออกมาสูดอากาศบนระเบียงและเห็นหญิงสูงศักดิ์คนหนึ่งจ้องมองมาที่เธอด้วยสายตาประหลาดจากหอคอยอีกฝั่งแต่ในคืนนั้นเองเธอกลับเห็นแสงไฟประหลาดบนภูเขาที่ห่างไกลออกไป วันถัดมาเอลอดีได้พบกับราชวงศ์ของอาณาจักรอาเรียเจ้าชายเฮนรี่ผู้หล่อเหลาทำให้เธอรู้สึกโชคดีอย่างยิ่งเธอเชิญเขาไปขี่ม้าเที่ยวด้วยกันและถามถึงแสงไฟบนภูเขาเฮนรี่อธิบายว่านั่นคือพิธีโบราณหนึ่งในสามพิธีบรรพบุรุษสำคัญของอาณาจักร ขณะเดียวกันพ่อของเอลอดีเจรจาเรื่องการแต่งงานกับพระราชินีแม้เขาจะได้รับทองคำจำนวนมหาศาลที่เกินจินตนาการแต่กลับดูไม่สบายใจเลยไม่ว่าภรรยาจะซักถามอย่างไรเขาก็ไม่ยอมเล่ารายละเอียด แม่เลี้ยงซึ่งเริ่มสงสัยพยายามสืบความจากพระราชินีโดยการชมการจัดงานแต่งงานแต่พระราชินีขณะอวยพรลูกชายในพิธีแต่งงานกลับเอ่ยถึงชื่อเจ้าสาวอีกคนหนึ่งออกมาแม่เลี้ยงจึงรู้ทันทีว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล เธอรีบไปหาเอลอดีและพยายามเกลี้ยกล่อมให้เธอยกเลิกการแต่งงานเธอเชื่อว่ามีแผนร้ายบางอย่างซ่อนอยู่แต่ทันใดนั้นพ่อของเอลอดีก็ปรากฏตัวและขัดจังหวะ วันถัดมาเอลอดีเปลี่ยนเป็นชุดแต่งงานที่งดงามและแต่งงานกับเจ้าชายเฮนรี่สุดหล่อจากนั้นเธอก็ถูกพาไปยังภูเขาลึกเพื่อทำพิธีโบราณ แต่เมื่อถึงปากถ้ำเธอกลับพบภาพที่น่าสะพรึงทุกคนในที่นั้นสวมหน้ากากแปลกประหลาดพระราชินีมอบเหรียญทองให้เธอและเล่าถึงประวัติศาสตร์การก่อตั้งอาณาจักรอาเรียในอดีตมังกรเคยทำสัญญากับกษัตริย์ว่าหากกษัตริย์ยอมสละลูกสาวทั้งสามคนเป็นเครื่องบูชามังกรก็จะยอมแบ่งปันเกาะแห่งนี้กับมนุษย์ กษัตริย์ในเวลานั้นยอมสละเจ้าหญิงสามองค์เพื่อประชาชนและอาณาจักรก็ถูกสร้างขึ้นบนรากฐานแห่งการเสียสละนี้แต่ราชวงศ์ทุกยุคต้องจ่ายราคาสำหรับข้อตกลงนี้เสมอ พระราชินีใช้มีดกรีดฝ่ามือของเฮนรี่และเอลอดีให้เลือดไหลมาผสมกันเพื่อรวมสายเลือดของทั้งสองเข้าด้วยกัน เอลอดีผู้ไม่รู้ความจริงทั้งหมดทิ้งเหรียญทองลงไปในถ้ำด้วยความสุขใจคิดว่าพิธีเสร็จสิ้นแล้ว แต่ในวินาทีนั้นเองเฮนรี่กลับผลักเธอลงไปในหุบเหวที่ไร้จุดสิ้นสุด